สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวประเทศจีนกันค่ะ ส่วนที่ที่เราจะพาไปเนี่ยก็คือมณฑลชานซี มณฑลชานซีนั่นนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมโบราณของจีนเลยนะคะ ส่วนในเมืองชานซีเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีเมืองแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายให้ทุกคนได้ชมค่ะ ฟังดูแล้วน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนเข้ารายการนะคะ ก็ต้องขอกำลังใจจากทุกคนก่อนค่ะ ชื่นใจมากๆเลยค่ะทุกคน มาค่ะ หัวข้อที่เราจะมาให้ความรู้กับทุกคนในวันนี้นะคะ ก็คือ มณฑลซานซีนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ บางคนอาจจะงงว่า พูดผิดหรือเปล่า ซานซีหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ซานซีก็เป็นมณฑลหนึ่งของจีนเช่นกัน จะเขียนแบบนี้ค่ะ ส่วนซานซีนะคะ จะเขียนแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ มณฑลซานซีนะคะ อยู่ตรงไหนของจีนกันนะ มณฑลซานซีตั้งอยู่ทางทิศเหนือของประเทศจีน ทิศตะวันออกมีภูเขาไทหาง มีพื้นที่ติดกับมณฑลเหอเป่ย ทิศตะวันตกมีภูเขาหลี่เหลียงซาน ทิศตะวันตกและทิศใต้มีแม่น้ำเหลือง มีอาณาเขตติดกับมณฑลสานซี ทิศใต้ติดกับมณฑลเหอหนาน มณฑลสานซีมีที่ตั้งอยู่หลังเขาไถซาน ทางทิศตะวันตก จึงได้รับขนานนามว่าเป็นซานซี หรือมณฑลด้านตะวันตกของภูเขา นอกจากนี้มีภูมิประเทศที่หลากหลายประกอบไปด้วย ภูเขา เนินเขา ที่ราบสูงและที่ราบลุ่ม โดยมีพื้นที่เป็นภูเขาทั้งหมด 80% ของพื้นที่ทั้งหมดค่ะ แม่น้ำสำคัญ แม่น้ำสายสำคัญนะคะ ได้แก่ แม่น้ำเฟินเหอ ซึ่งมีความยาวเนี่ยอยู่ 659 กิโลเมตร และมีแม่น้ำอีกพันกว่าสายเลยค่ะ ส่วนในด้านของทรัพยากรธรรมชาติของมณฑลซานซีนะคะ มีการค้นพบทรัพยากรแร่ธาตุเนี่ยมากกว่า 105 ชนิดด้วยกันค่ะ ในจำนวนนี้นะคะ มีการสำรวจแล้วก็นำไปใช้เนี่ยอยู่ 67 ชนิดด้วยกันค่ะ จึงมีการขนานนามนะคะ ว่าเป็นเมืองแห่งถ่านหินค่ะ มณฑลซานซีนะคะ พื้นที่ทางใต้แล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีทรัพยากรพืชผักและก็ป่าไม้เนี่ยที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งมีป่าไม้ประเภทบอนเลเวตนะคะ ต้นสน ต้นไม้ผลัดใบ แล้วก็มีทรัพยากรสัตว์ป่าเนี่ยมากกว่า 400 ชนิดด้วยกัน โดย 70 ชนิดเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือภูมิศาสตร์ของมณฑลซานซีนั่นเองค่ะ
มณฑลซานซีได้รับขนานนามว่าเป็นพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมโบราณของประเทศจีน โดยมีวัฒนธรรมเหอตู้และติงชุน และมีการค้นพบมนุษย์โบราณสมัยยุคหินเก่า ในสมัยราชวงศ์เซี่ยที่นี่อีกด้วย และได้เริ่มก่อตั้งประเทศจีนบริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของมณฑลซานซี ในสมัยราชวงศ์ซาง มณฑลซานซีเป็นพื้นที่ปกครองหลัก ต่อมาในสมัยราชวงศ์หนานเป่ยเฉา ราวๆคริสตศักราช 420 ถึง 589 มณฑลซานซีได้เป็นศูนย์กลางทางการปกครอง และในสมัยราชวงศ์ เป่ยเหว่ยได้สร้างเมืองต้าถงเป็นเมืองหลวง แต่ก่อนเรียกผิงตี้ สมัยราชวงศ์ถังและราชวงศ์เหลียว มณฑลซานซีเป็นเมืองสำคัญทางตอนเหนือของประเทศจีน และเป็นเมืองที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม สมัยราชวงศ์หยวนหรือมองโกล ประเทศจีนมีมณฑลทั้งหมด 11 มณฑล โดยมณฑลซานซีณเวลานั้นมีพื้นที่ครอบคลุมถึงมณฑลเหอเป่ย และกลายเป็นมณฑลที่สำคัญของราชวงศ์หยวน ประกอบกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจในมณฑลจนได้รับการยกย่องจากมาโคโปโล จนถึงในสมัยราชวงศ์หมิง การพัฒนาทางเศรษฐกิจของมณฑลได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นเมืองอันดับต้นๆของประเทศ มณฑลซานซีเป็นหนึ่งในพื้นที่การปฏิวัติ ในปีค.ศ. 1924 พรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ตั้งให้มณฑลซานซีเป็นมณฑลบริหารในการทำสงครามต่อต้านญี่ปุ่น ในวันที่ 24 เมษายน 1949 เมืองไท่หยวนได้รับการปลดปล่อย และตั้งให้เป็นเมืองหลวงของมณฑลซานซี และในปีเดียวกันนั้น เวลาวันที่ 1 ตุลาคม สาธารณรัฐประชาชนจีนก็ได้ก่อตั้งขึ้นครับ
ต้าถง ต้าถงซิตี้ ต้าถง หรือที่รู้จักกันในชื่อหยุนจงและผิงเฉิง เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองในมณฑลซานซี และเป็นเมืองประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งชาติชุดแรกในจีน ในประวัติศาสตร์ ต้าถงเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์เหว่ยเหนือ และเป็นเมืองรองของราชวงศ์เหลียวและราชวงศ์จิน อีกทั้งเป็นสมรภูมิรบของนักยุทธศาสตร์ทางการทหารในทุกราชวงศ์ และเป็นที่รู้จักกันในนาม กุญแจแห่งภาคเหนือ ในส่วนของสถานโบราณและสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์หลักๆ มีดังนี้ 1. ตั้งอยู่ ณ เมืองโบราณต้าถง อาทิเช่น กำแพงเมืองหมิง วัดหัวเหยียน วัดส่านฮัว กำแพงมังกรเก้าตัว วิหารจักรพรรดิ เป็นต้น 2. ถ้ำผายุนกังสือคู เป็นถ้ำขนาดใหญ่ในรัชสมัยวงศ์เหว่ย นอกเหนือจากนั้นยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A ของประเทศจีน และยังเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมอีกด้วย 3. เป่ยเย่เหิงซาน ถังเจียเต่ากล่าวว่า โลกนี้มีภูเขาศักดิ์สิทธิ์ห้าลูก และหนึ่งในนั้นคือเหิงเย่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือ 4. วัดเฉียนคง หรือวัดลอยฟ้า เป็นจุดชมวิวแห่งหนึ่ง ณ ภูเขาเหิงซาน ไต้เซียน หรือเขตใต้ ไต้เซียน ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของเมืองจินโจว มณฑลซานซี เป็นเมืองประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมจีนชุดที่ 3 ได้รับการขนานนามว่าบ้านเกิดของภาพวาดพื้นบ้านของจีน และบ้านเกิดของวัฒนธรรมและศิลปะพื้นบ้านของจีน โดยกระทรวงวัฒนธรรม ไต้เซียนมีประวัติศาสตร์ยาวนาน เนื่องจากผลงานทางประวัติศาสตร์และวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องจำนวนมากในช่วงเหลียว ซ่ง เซี่ย จิน และหยวน ภูมิทัศน์ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของไต้เซียนหลักๆ ได้แก่ 1. ด่านเยี่ยนหมินกวน เป็นหน่วยพิทักษ์วัตถุทางวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งชาติ อีกทั้งเป็นจุดชมวิวระดับ 5A ของประเทศจีน 2. เจดีย์พระเจ้าอโศก หรืออาอยู่หวังถา คือหน่วยพิทักษ์วัตถุทางสำคัญทางวัฒนธรรมของชาติ เดิมสร้างขึ้นในราชวงศ์สุย และเดิมเป็นโครงสร้างไม้แต่ถูกทำลายหลายครั้งในราชวงศ์ถังและซ่ง ปัจจุบันเป็นหออิฐที่สร้างขึ้นใหม่ในสมัยราชวงศ์หยวน
เมืองผิงเหยาเป็นส่วนหนึ่งของเมืองจินจง มณฑลส่านซี เป็นหนึ่งในสี่เมืองโบราณของประเทศจีนที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี เมืองโบราณผิงเหยามีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 2,700 ปี เป็นเมืองประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งแรกในประเทศจีน เป็นต้นแบบของมณฑลเก่าแก่ในราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ในประเทศจีน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมโดยองค์กรยูเนสโกในปี 1997 รวมทั้งวัดซวงหลินและวัดเจิ้นกั๋วที่อยู่ในเมืองโบราณผิงเหยา ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมเช่นเดียวกัน ผิงเหยาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจีน และเป็นจุดชมวิวระดับ A ของประเทศ ซึ่งได้รับการจัดอันดับให้เป็นคำแนะนำการเดินทางระดับ 3 ดาว โดยมิชลินทราเวลไกด์ มณฑลซินเจียงเป็นส่วนหนึ่งของเมืองหยุนเฉิน เมืองฉานซี และถูกเรียกว่าเจียงโจวในสมัยโบราณ มณฑลซินเจียงอันเก่าแก่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 1,400 ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งจังหวัดในปีที่ 3 ของจักรพรรดิไคหวงในราชวงศ์สุย มณฑลซินเจียงเป็นเมืองประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งมีมณฑลที่มีความก้าวหน้าทางวัฒนธรรมของชาติ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังเป็นต้นมา ที่นี่เป็นศูนย์รวมรวบรวมและกระจายสินค้าหัตถกรรมที่สำคัญ นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยโบราณวัตถุ และวัฒนธรรมบนพื้นดิน ผังเมืองโบราณของราชวงศ์สุยและราชวงศ์ถัง ซึ่งได้รับการคุ้มครองเป็นอย่างดี เพื่อปกป้องวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของซินเจียง พัฒนาและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรการท่องเที่ยว เพื่อพัฒนาและฟื้นฟูเศรษฐกิจซินเจียง ในเดือนมกราคม พ.ศ. 2537 รัฐสภาระบุให้มณฑลซินเจียงเป็นเมืองประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมชุดที่ 3 ของชาติ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย แต่ละสถานที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าใครที่มีโอกาสจะได้ไปประเทศจีนก็อย่าลืมใช้มณฑลชานซีนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณดูนะคะ บ๊ายบาย